สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inside DraftSight ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการปรับแต่งหรือการ Customize Mouse Gestures ในโปรแกรม DraftSight กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ Mouse Gestures ของโปรแกรม DraftSight กันก่อนนะครับ Mouse Gestures นะครับจะเป็น shortcut หนึ่งในโปรแกรม DraftSight นะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงคำสั่งนะครับที่เราต้องการได้สะดวกมาก ๆ เลยนะครับ อย่างอันนี้ผมต้องการที่จะเข้าคำสั่ง line นะครับ ผมก็สามารถที่จะคลิกขวานะครับค้างไว้แล้วก็เคลื่อนเมาส์นะครับเป็นวงกลมนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเข้าคำสั่งไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนเมาส์นะครับไปจนสุดที่ทิศทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าคำสั่งนะครับ อย่างนี้ผมเข้าคำสั่งทิศทางขวาของผมก็จะเป็นคำสั่ง line นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานคำสั่ง line แบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้โดย default แล้วนะครับหน้าตาของ Mouse Gestures แบบ default ของโปรแกรมเลยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีคำสั่ง line มี save มี trim อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะปรับแต่งนะครับ อยากได้คำสั่งอื่นเข้ามาใน Mouse Gestures นะครับ เราสามารถที่จะทำได้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราไปที่แท็บของ Manage นะครับ จากนั้นที่แท็บของ Customization นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเลือก Mouse Gestures ตัวนี้อยู่นะครับ ให้เราคลิกขึ้นมาเลยนะครับ พอเราคลิกที่ Mouse Gestures ที่ Ribbon แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ ให้เราสามารถที่จะปรับแต่ง Mouse Gestures ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถติ๊กเลือกให้หน้าต่างนี้นะครับ โชว์ Command หรือคำสั่งนะครับ ที่อยู่บน Mouse Gesture ในตอนนี้ก่อนได้นะครับอ่าอันนี้ผมติ๊กขึ้นมา ตัวนี้มันก็จะโชว์ว่ามีคำสั่ง line open save copy อะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะโชว์ทั้งหมดนะครับ เราก็เคลียร์ตัวเลือกตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งทั้งหมดนะครับที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปใน Mouse Gestures ได้นะครับ ซึ่ง Mouse Gesture นะครับ เราสามารถที่จะเลือกให้มีทั้งหมด แปด คำสั่งบนตัว Mouse Gestures ก็ได้ หรือจะมีแค่ สี่ คำสั่งนะครับ หรือจะสั่งปิดนะครับตัว Mouse Gestures ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ให้เวลาที่เราคลิกขวาแล้วเคลื่อนเมาส์เนี่ย ไม่ให้มีการเรียกตัว Mouse Gesture ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ผมเปิดใช้งานนะครับ ติ๊กเปิดใช้งานเหมือนเดิม แล้วก็เลือกเป็น แปด Gestures เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มคำสั่งเข้ามานะครับ อย่างอันนี้ถ้าคำสั่งที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ผมจะใช้เป็น circle นะครับ เป็นตัววงกลมเนาะผมก็ อาจจะ search นะครับ search ก็มันก็จะขึ้นคำสั่งที่เราต้องการนะครับขึ้นมาเราก็สามารถเลือกได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ให้มาที่ช่องของ select นะครับให้คลิกทีนึงนะครับ ให้มันขึ้นไฮไลท์แบบนี้ แล้วก็ drop down นะครับ ทีนี้นะครับเราต้องการให้คำสั่งวงกลมนะครับ circle ตัวนี้อยู่ในทิศทางไหนของ mouse gesture นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะอย่างอันนี้ผมต้องการให้ เวลาที่ผมเคลื่อนเมาส์นะครับขึ้นไปทางด้านบนนะครับจะเป็นการบังคับใช้คำสั่ง circle นะครับ ผมก็เลือกที่ทิศทางทางด้านบน แบบนี้นะครับ อลองดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับผมใส่คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม เป็น rectangle นะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องการให้เวลาเคลื่อนเมาส์มาที่ทิศทางขวาล่างนะครับ จะเป็นการบังคับใช้คำสั่ง rectangle นะครับ ผมก็ติ๊กเลยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกโอเค ทีนี้นะครับลองใช้งานนะครับ คลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนเคลื่อนเมาส์ดูนะครับ จะเห็นว่าคำสั่งที่เรา add เข้ามานะครับ ตัววงกลมนะครับ circle ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ตัว rectangle นะครับ สี่เหลี่ยมก็สามารถที่จะเรียกใช้งานนะครับบน mouse gestures ของเราได้แล้วนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ วิธีการปรับแต่งหรือการ customize mouse gestures นั่นเองนะครับ